หาคำตอบกันมานานระหว่างตัวไนท์คริกับพาราคริว่าตัวไหนน่าเล่นกว่ากันตัวไหนมันดีกว่ากัน คลิปนี้เดี๋ยวจะพยายามหาคำตอบมาให้ แต่ต้องบอกว่าอันนี้เป็นการเปรียบเทียบแค่ช่วงต้นเกมเท่านั้น คือสามารถใช้ได้จนถึงแค่ High Class แล้วเราก็จะมาเปรียบเทียบในลักษณะที่ทำให้เงื่อนไขต่างๆ ใกล้เคียงกันมากที่สุด
Richman Shop Richman Shop Richman Shop.
Richman Shop
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม
ร้านเติมเกมชั้นนำและเกมใหม่ที่อัปเดตก่อนใคร เติมถูกเติมไว ผ่อนได้มีเงินคืน พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กฟรี และสะสมส่วนลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีช่องทางชำระมากมาย และช่องทางการชำระใหม่ S Pay Later เทได้ก่อนใคร โดยไม่ต้องจ่ายเงินก้อน ต้องที่ Richman Shop ตัวละครเป็นตัวละครเลเวล สิบเอ็ด Job Level ขึ้นมาจนถึง High Class เป็น Job Level ขั้น สิบ จะมาทดสอบกันที่ตัว Night Cri ก่อน ใส่สกิลที่ได้ทั้งหมดลงไปตามนี้ Class Swordman ลงไปที่ Increase เอช พี Recovery Battle Will Sword Mastery จริงๆ แล้วถ้าอยากจะทดสอบ damage คือตอนนี้แต้มมันไม่พอ ผมสามารถเอาไอ้ตัว Increase เอช พี Recovery ออก แต่ว่าพอดีมันอัพไปแล้วก็เลยตามนั้น กับอีกสกิลหนึ่งที่เป็นสกิลหากินหรือว่าสกิลทำ damage ของตัว Knight เลยก็คือ Magnum Break เท่ากับว่าคลาสหนึ่งจะลงไปทั้งหมด สี่ สกิล Increase เอช พี Recovery Battle Will Sword Mastery แล้วก็ Magnum Break คลาสที่สอง Knight มี Sword Speed Boost Double Blow Cavalry Combat Cavalry Mastery และ Aura Blade พอมา High Class Lord Knight จะมี Head Crush Lord Aura Concentration Concentration ตัวนี้ผมลงได้แค่ ห้า แต้ม เพราะว่าแต้มสกิลมันหมดแล้ว การจัดหมวดหมู่ใช้สกิล กรุ๊ปแรกจะใช้เป็น Sword Speed Boost Aura Blade และ Lord Aura ก็เป็นพวกสกิล buff ทั้งหมด กรุ๊ปที่ สอง จะมี Concentration กับ Head Crush ส่วน Magnum Break ผมจะตั้งเอาไว้ต่างหาก เพราะว่าตอนนี้ตัวสกิล Magnum Break มันไม่สามารถตั้งเป็น auto ได้ ไม่งั้นพอเวลา cooldown มันหมุนวนกลับมาแล้วมันค่อนข้างจะใช้รัวๆ ก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้เป็นการกดมือไป สัตว์เลี้ยงผมจะไม่ได้เปิด และตัว rune ก็ใส่ตามนี้คือใส่เหมือนกันทั้งสองตัว เอาเป็นว่าเรื่อง rune เดี๋ยวเรามาดู stat ตัวละครเลยดีกว่า ค่า cri รวมกัน สอง ค่า final cri สำหรับตัว Knight จะได้อยู่ สี่สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์โดยประมาณ ค่า Final Attack Speed รวมกันแล้วได้อยู่ สามร้อยห้าสิบเจ็ด โดยประมาณ สามร้อยห้าสิบหก ไม่ถึง สามร้อยห้าสิบเจ็ด ดี Crit Damage Bonus สองร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ P Damage Bonus ที่เป็นค่าดิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ หน่วย Final P Damage Bonus มีอยู่แค่ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ธาตุไฟ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ขนาดใหญ่ สิบเปอร์เซ็นต์ขนาดกลางและเล็ก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์วิธีทดสอบผมจะทดสอบกับหุ่นฟางขนาดใหญ่ ไม่เปิดสัตว์เลี้ยง แต่ว่าเปิดสปิริตตัวปลาหมึก แล้วก็ใช้สกิลตามที่ว่าจะตั้งทุกอย่างเป็น auto แต่ว่าเดี๋ยวจะกดมือในสกิล Magnum Break แค่สกิลเดียว ทดสอบจะใช้เวลาประมาณ สอง นาที เดี๋ยวมาดูกัน buff ทุกอย่างเสร็จ พอโจมตีก็กด Magnum Break จะติด cri ไม่ค่อยบ่อย แต่พอเวลาติด cri มันก็จะได้อยู่สักประมาณ สามสิบ กว่า K มีบางช่วงหล่นลงมา ก็ต้องคอย buff ตัว skill Magnum Break ขึ้นไปด้วยเนี่ยจะได้อยู่ถึง สี่สิบเค เลย damage มันก็จะแกว่งๆหน่อยขึ้นอยู่กับ buff ขึ้นอยู่กับอะไรหลายๆอย่างผสมปนเปกันกำลังจะเข้าสู่ช่วง หนึ่ง นาทีแรก จริงๆ ช่วงแรกเราจะตั้งตัว Magnum Break เป็น auto เอาไว้ก็ได้ เพราะ cooldown มันหมุนมาไม่ทัน เดี๋ยวผมตั้งเอาไว้มันเป็น auto แล้วกัน พอหลอดมันหมดมันก็จะใช้ skill ต่อได้ทันที เพราะว่าผมยังทำลด cooldown ได้ไม่เยอะ นาทีแรกมันจะได้อยู่ประมาณใกล้ๆ เก้าหมื่น คิดว่า damage น่าจะอยู่ในช่วงประมาณนี้แหละ เก้าหมื่น บวกลบนิดหน่อย มีเด้งขึ้นมาถึง เก้าหมื่นหนึ่งพัน อยู่ เราดูแค่ตัวเลขนี้นะ DPS สีแดงๆ อันที่ สอง นี้ ครบ สอง นาที เก้าหมื่น โดยประมาณ เมื่อกี้ลืมให้ดู item ที่ใช้ item ที่ใช้จะเป็น item เซตสี่สิบ item ขาวเซตสี่สิบ ทั้งหมดเลย ตัวดาบทำบวก สอง อัปเกรดมาแค่ สามสิบ และยังไม่ได้ทำ off mail เพียงแต่ว่าใส่การ์ดตีขนาดใหญ่ การ์ดเพิ่ม P Attack P Damage Bonus เพราะว่าตัว rune ผมไม่ได้ P Damage Bonus มาเลย ก็เลยต้องใช้เป็นตัวการ์ด P Damage Bonus ช่วยแทนในช่วงต้นๆ เกราะก็ทำอัปเกรดเป็นเลเวล สิบ ผ้าคลุมเป็นอัปเกรดเลเวล สิบเอ็ด ตีบวกมาเป็นบวก หนึ่ง รองเท้าบวก หนึ่ง อัปเกรดเลเวล สิบเอ็ด ทาริสเลือกใช้เป็นทาริส Noble Bright Silver เพื่อให้มันช่วยค่า cri เพราะตอนต้นๆ ค่า cri มันน้อยมากๆ ที่ได้ Vit สองหน่วย มันได้มาจาก Quest Tutorial ในตัวเกม ที่ใครนึกออกมันจะให้เราทำ Off Mail หนึ่งครั้ง ก็เลยมีไอตัว Vit ตัวนี้มา แต่ผมมองว่ามันไม่ได้มีนัยยะสำคัญที่จะทำให้ damage ระหว่างตัวไนคริกับตัวพาราคริมันแตกต่างกันมาก แต่ผมจะไม่ทำไอตัว off mail ช่องอื่นๆ ไม่อย่างนั้นเนี่ยพอทำ off mail เดี๋ยวเกิดมันออกมาเป็น Strength ออกมาเป็น Vit มันจะทำให้มีความได้เปรียบเสียเปรียบอยู่ในการเปรียบเทียบคืออย่างที่พูดไปว่าอยากจะให้ condition มันใกล้เคียงกันมากที่สุด ทาริสก็ข้างหนึ่งเป็นบวก หนึ่ง ข้างหนึ่งเป็นบวก สอง ไอ้ข้างบวก หนึ่ง นี่อัปเกรดได้เลเวล เก้า ข้างบวก สอง อัปเกรดเป็นเลเวล สิบ ตัวประดับนะครับ ไม่ใช่ตัวทาริสโทษที แล้วก็ตัวทาริสใช้เป็นทาริส Final P Damage Bonus ใส่เป็นการ์ดมูก้าเพิ่ม P Damage Bonus สองร้อยสี่สิบ หน่วย ตีบวกเป็นบวก หนึ่ง อัปเกรดเป็นอัปเกรด ห้า ค่า stat จำตัวเลขตัวนี้กันเอาไว้แล้วกัน Strength สองร้อยสิบสอง หน่วย Vit หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หน่วย DPS เมื่อกี้สำหรับตัวไนคริที่ทำได้คือประมาณ เก้าหมื่น หน่วย ตอนนี้สลับมาเป็นพาราคริแล้วจะเห็นว่ารูปร่างหน้าตามันเหมือนกันเดะ แต่ว่ามาดู class กัน class เป็น class Paladin เป็นที่เรียบร้อย ทุกอย่างเหมือนกันหมด condition เหมือนกันหมด Strength ก็ สามร้อยสิบสอง หน่วย Vit หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หน่วย ตัวข้างในอะไรยังไงเหมือนกันทั้งหมดไม่มีอะไรแตกต่าง เพราะว่าใช้ของเซตเดียวกันใช้ rune แบบเดียวกันทั้งหมดเลย ตัว skill ที่เลือกอัพคลาสหนึ่งอัพคล้ายๆกัน คือมี Increase เอช พี Recovery Battle Will Sword Mastery ที่ผมไม่ได้อัพ Provoke กับ Endure เพราะว่าแต้ม skill มันจะไม่พอ ตัวเนี้ยมันเป็นเรื่องป้องกัน ถ้าสมมุติว่าเราอัพไป เดี๋ยวแต้มที่เอาไปใส่ตัว skill โจมตีมันจะไม่มี ตอนนี้เราอยากจะเทียบเรื่องโจมตีเทียบเรื่อง damage ผมก็เลยไม่ได้อัพไอ้พวกเรื่องป้องกันเอาไว้ Magnum Break ไม่ต้องใช้ เพราะตัวพาลาดินจริงๆ จะบอกว่าพาราคริมันจะไม่ใช้การโจมตีเป็นธาตุไฟก็ไม่เชิง คือคุณจะใช้ Magnum Break ก็ได้ แต่ Damage หลักๆ มันจะมาจากคลาสสามในสกิลนี้ Inspiration หรือที่เขาชอบเรียกกันว่าปีกนางฟ้า การทำ damage ของตัวนี้มันจะทำให้เราได้เป็นธาตุแสง Holy Damage ผมก็เลยไม่ได้อัพ Magnum Break แต่ช่วงต้นๆ ใครอยากจะอัพหรือใครอยากจะใช้ก็ได้นะ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้ แต้มสกิลใช้หมดเหมือนกัน พอมาคลาสสอง Crusader จะอัพเป็น Riding Mastery Weapon Speed Sacrifice ตัวนี้ก็จะเป็นตัวโจมตีหลัก Cyclone Strike จะอัพแค่แถวซ้ายทั้งหมดเลย และพอมาถึง High Class จะอัพ Gospel Battle Intent Charge Up และ Fearless Charge สกิล Active จะมี Fearless Charge Cyclone Strike Sacrifice แล้วก็ Charge Up ใช้อยู่ สี่ สกิลนี้ ทีนี้เดี๋ยวตัวเนี้ยเราจะ test ละเอียดละเอียดซะหน่อยหนึ่ง ละเอียดยังไง คือเราจะค่อยๆเปิดทีละสกิลตาม step มัน เราจะลองใช้ Sacrifice ก่อน แล้วก็ Sacrifice ผสม Cyclone Strike ผสม Charge Up และสุดท้ายมี Fearless Charge ไปด้วย ดูว่าการใช้สกิลครบทั้งหมด หรือว่าเลือกใช้บางสกิลอันไหนมันให้ ดี พี เอส เยอะกว่ากัน ดังนั้นอย่างแรกผมจะใช้แค่ตัว Sacrifice ก่อน ก็จะปิด auto อันอื่นไปทั้งหมดเลย ทดสอบ สอง นาทีกับหุ่นฟางขนาดใหญ่เช่นเดิม จังหวะตรงนี้ก็จะตัดข้ามๆหน่อยละกัน เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลา เพราะว่าเราจะทดสอบกันหลายรอบหลายที เดี๋ยวเกิดดูเต็มๆ สอง นาทีทุกตัวแล้วมันจะเสียเวลาไปเปล่าๆ หนึ่ง นาทีแรกได้อยู่ สี่หมื่นสี่พัน ถ้าดูแค่ตอนนี้ค่อนข้างชัดเจนว่า ดี พี เอส น้อยกว่าตัวไนท์คริไปครึ่งหนึ่ง แต่อย่าลืมว่าอันนี้เราทดสอบเป็น Strength เพราะว่าอยากจะให้มันอยู่ใน condition หรือว่าเงื่อนไขเดียวกันกับตัวไนท์คริแต่เดี๋ยวเราจะลองสลับเป็น Wit ด้วย แต่ตอนนี้ขอทดสอบเรื่องสกิลให้มันครบก่อน ตัวนี้ไม่ต้องครบ สอง นาทีก็ได้ เพราะคิดว่าคงไม่น่าจะเด้งขึ้นมาเกินนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะทดสอบแค่ประมาณ หนึ่ง นาทีดูผลแล้วกัน อันนี้มันประมาณ สี่หมื่น กว่า ก็น้อยกว่าตัวไนท์คริไปครึ่งหนึ่งชัดเจน ใช้สกิลเดียว เราจะเปิด Cyclone Strike เพิ่มเติมขึ้นมาอีก หนึ่ง สกิล เงื่อนไขต่างๆของสกิลพาลาดิน อธิบายโดยคร่าวๆ ไม่ได้อธิบายละเอียดทุกสกิลแล้วกัน แต่เอาเป็นว่าเงื่อนไขมันโดยรวมแล้ว จะเป็นในลักษณะการแลกเลือด คือยิ่งคุณมีเลือดเยอะเท่าไหร่ มันจะหักเปอร์เซ็นต์เลือดสูงสุดของคุณ แล้วเอามาแปลงเป็นค่า damage เรียกได้ว่าแทบจะทุกสกิลเลย จะเกี่ยวข้องกับตัว Max เอช พี หรือว่าเกี่ยวข้องกับตัวเลือด มันใช้คำว่า Max เอช พี ไม่ใช่ Vit แต่คือคุณลง Vit อะไรยังไงไปมันก็ได้เลือดเพิ่มเติมขึ้นมาอยู่แล้วแหละ แต่พูดง่ายๆ ต้องทำ เอช พี หรือว่าทำเลือดให้สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ยิ่งเลือดเยอะ ยิ่งเลือดมาก คุณยิ่งได้ damage เยอะตามเข้าไปด้วย ดังนั้น damage ที่เราเห็นตอนนี้ มันคงไม่ใช่ damage ที่ดีที่สุด เพราะว่าเราเล่นเป็นสาย Strength คิดว่าถ้าเอาไปลงเป็นค่า Vit ดี พี เอส หรือว่า damage มันน่าจะได้เพิ่มขึ้น แต่มันจะได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องลองมาทดสอบดู อันนี้ใส่ไป สอง สกิลก็ได้ใกล้เคียงกัน สี่หมื่นสามพัน สี่หมื่นสี่พัน นะไม่ค่อยได้มีอะไรแตกต่างสักเท่าไหร่ สกิลถัดมา Charge Up ตรงนี้เสียเวลานิดนึงนะ เพราะว่าอยากจะไล่ให้มันครบทุกสกิล บอกตรงๆว่าผมก็ยังไม่ได้ทดสอบก่อนหน้าอัดคลิปนี้ ก็จะมารู้ผลไปพร้อมๆกับคนดูนี่แหละ ว่าสภาพมันจะเป็นยังไง ลืมบอกไปอีกอย่างในเงื่อนไขที่ว่าคือผมยังไม่ได้ปลดอาวุธเงาด้วย ถามว่าแล้วทำไมไม่ปลด คืออาวุธเงาเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบประมาณหนึ่ง เพราะว่าพวก skill ในอาวุธเงาพวกนี้มันมีผลต่อตัวละคร พวกค่าตัวคูณ พวกค่าสัมประสิทธิ์อะไรทั้งหลายแหละ มันจะทำให้เกิดความแตกต่างระหว่างการเล่นว่าทำอะไรยังไงตรงไหนใส่ skill ตัวไหนแล้ว damage มันอาจจะได้เพิ่มขึ้น ก็เลยมาทดสอบตัวละคร pure ๆให้ดูก่อนว่าเป็นยังไง อันนี้จะเห็นได้ว่ายิ่งเราใช้ skill เยอะเท่าไหร่ damage ยิ่งน้อยลงเท่านั้น พอเพิ่มมาเป็น สาม skill DPS จาก สี่หมื่น กว่า ลดลงเหลือแค่ สามหมื่นแปดพัน นี่คือใส่ Charge Up เข้ามาเหลืออยู่แค่ สามหมื่นแปดพัน แล้วเดี๋ยวเราใส่เข้ามาเต็มหมดเลยแล้วกันทั้ง สี่ skill ตอนนี้จะใช้ครบทั้ง สี่ skill แล้ว Sacrifice Cyclone Strike Charge Up แล้วก็ Fearless เท่าที่ดูเท่าที่เห็นง่ายๆ ตอนนี้ปัญหาอย่างหนึ่งคือเรื่องการลด cooldown แต่ละ skill มันใช้ cooldown ค่อนข้างเยอะอยู่ อย่างตัว Sacrifice กับตัว Cyclone Strike ตัวนี้เป็น cooldown fix แต่ตัว Fearless Charge จะมี cooldown แปรผันอยู่ที่ สี่สิบ วิ ซึ่งผมทำได้อยู่แค่ เจ็ดจุดเจ็ด วิ ส่วน Fix cooldown มันอยู่ที่ สิบห้า วิ ก็ค่อนข้างจะใช้เวลาในการวน skill เยอะอยู่ จะเห็นว่าเปิดครบทั้ง สี่ skill DPS ก็ใกล้เคียงกันอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสามพัน สี่หมื่นสี่พัน มากสุด สี่หมื่นห้าพัน ไม่เกินนี้ เมื่อกี้เราใช้ Charge Up แล้ว DPS มันตกลงไปใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมขอ test อีกทีหนึ่งโดยไม่ใช้ Charge Up แล้วกัน ช่วงแรกใครที่เล่นอาชีพอะไรก็แล้วแต่แล้วคุณไม่แน่ใจว่าจะต้องใช้ skill อะไร คุณก็จะต้องเสียเวลามา test skill คล้ายๆกันแบบนี้แหละ คือหาส่วนผสมหาสูตรในการใช้หรือไม่ใช้ skill ไหน แล้วมันให้ DPS สูงสุด คุณก็ใช้วิธีนั้นไป พอดีเมื่อกี้ผมทดสอบ skill ผิดไปหน่อยอันนี้เอาเริ่มใหม่นิดหนึ่ง ตอนนี้จะไม่มีตัว Charge Up เดี๋ยวต้องรอให้มันใกล้ๆ หนึ่ง นาทีหรือว่าเลย หนึ่ง นาทีไปสักนิดหนึ่ง มันจะพอเห็นตัวเลขที่ชัดเจนขึ้น ดูแล้วถ้าไม่ใช้ Charge Up มันจะให้ DPS ที่ดีกว่าแฮะ ใช้แค่ สาม skill Sacrifice Fearless แล้วก็ Cyclone Strike ไม่ต้องมี Charge Up เนี่ยหนึ่งนาที สี่หมื่นแปดพัน อันนี้ DPS เยอะสุดเลย คือ Charge Up มันจะเกี่ยวเนื่องมากับ Battle Intent Battle Intent จะเป็น Passive Skill ทุกๆ ครั้งที่เราโจมตีแล้วติด cri เราจะได้ตัว Battle Intent ขึ้นมา หนึ่ง stack แล้วสามารถ stack ได้สูงสุดถึง ห้าสิบ ครั้ง ทุกๆ ครั้งที่เราสะสมตัว Battle Intent ตัวนี้จะเพิ่ม Final Crit ให้เรา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์และ Crit Damage Bonus หนึ่งเปอร์เซ็นต์ถ้าเราได้รับการโจมตีสูงเกินกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี ของตัวเรา damage จะถูกลดลงสูงสุด ยี่สิบ stack สองเปอร์เซ็นต์ของ หนึ่ง stack เก็บได้ ยี่สิบ stack ก็ลด damage ไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ลดสูงขนาดนั้นเลย ก็มีส่วนช่วยตัวนี้ ทีนี้ตัว Charge Up มันจะเป็นการเอา stack ของตัว Battle Intent มาทำ damage ก็เลยมองว่าสงสัยตัวละครตอนนี้มันเป็นตัวละครตอนต้นๆ การใช้ Charge Up มันไม่ได้ให้ผลที่ดีสักเท่าไหร่ คือเรามี stack Battle Intent มันกลับมีประโยชน์มากกว่า เพราะว่ามันช่วยเพิ่มทั้ง Final Crit ช่วยเพิ่มทั้ง Crit Damage Bonus ให้ตัวละครเรา มันก็เลยมีประโยชน์กว่าเนี่ย DPS มันพุ่งขึ้นมาเมื่อกี้มีแตะถึง ห้าหมื่น นะ แต่ว่าก็ได้อยู่ประมาณนี้ สี่ หมื่นเก้าพัน ห้าหมื่น และด้วยความที่ตัวละครมันจริงๆ มันทำ damage จากเปอร์เซ็นต์เลือดสูงสุด เราอยากจะรู้ผลเราก็ต้องสลับมันให้กลายเป็น Vit ตอนนี้ตัวละครกลายเป็นเหลือ Strength สองร้อยสิบแปด หน่วย Vit สองร้อยสิบ หน่วย แล้วก็จะเห็นปัญหาเรื่องการแบกน้ำหนักขึ้นมาทันที ผมจะขอทดสอบแบบไล่ skill เช่นเดิม เพราะว่าอยากรู้เหมือนเดิมว่าพอเปลี่ยนเป็น Vit แล้วมันจะมีผลมากผลน้อยแค่ไหน แบบแรกจะใช้แค่ตัว Sacrifice ก่อน skill เดียว คือ Vit มันยังน้อยเลือดมันยังน้อยด้วยแหละ มันได้ สองร้อยสิบ หน่วยเลือดมันก็เพิ่มมาเป็นไม่เท่าไหร่ เมื่อกี้น่าจะแสนต้นๆตัว Max เอช พี ตอนนี้เป็นแสนแปดก็ได้เพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งดังนั้น damage มันก็เลยไม่ได้กระโดด แถมดีไม่ดีน่าจะน้อยกว่าด้วยซ้ำเพราะว่า P Attack มันลด P Attack มันหายไปในช่วงต้นๆ ได้อยู่ประมาณ สี่หมื่น นะ ขอทดสอบแค่ประมาณ หนึ่ง นาทีแล้วกัน ทีนี้ใช้ สอง skill Sacrifice กับ Cyclone Strike มันเหมือนกับ DPS ที่ได้จะน้อยกว่าเอาไปลง Strength อีกเว้ย แม้ว่าจะขึ้นตัวเลข cri เยอะมากนะ เหมือนกับจะขึ้นตัวเลข cri บ่อยกว่าตอนใช้ Strength ด้วยซ้ำไป แต่ DPS ไม่พุ่ง range ใกล้ๆกันนะ สามหมื่นแปดพัน จนถึง สี่หมื่น บวกลบนิดหน่อย เมื่อกี้เราทดสอบว่าใช้ สาม skill ได้ DPS เยอะสุด คือตัว Sacrifice Cyclone Strike แล้วก็ Fearless Charge เดี๋ยวมาลองดูว่าถ้าใช้ สาม skill นี้แล้วลงเป็น Vit damage มันจะเป็นยังไง ก็ได้อยู่ช่วงนี้จริงๆ ช่วงประมาณ สี่หมื่น นี่แหละ กลายเป็นลง Strength ในช่วงแรกได้ DPS เยอะกว่า เพราะว่าลง Strength ยังได้จนถึง สี่หมื่น กว่า จนไปถึง ห้าหมื่น แต่อันนี้ได้แค่ สี่หมื่น แม้ว่ามันจะมีเด้งขึ้นมาเป็น สี่หมื่นหนึ่งพัน อะไรก็ตามทีนะ แต่โอ้โห DPS Damage มันน้อยจริงๆ ยิ่งถ้าเทียบกับตัว Knight ก็ค่อนข้างชัดเจนว่าหายกันไปครึ่งหนึ่งจาก เก้าหมื่น เหลือ สี่หมื่น กว่า ผลการทดสอบในคลิปนี้ก็ค่อนข้างชัดเจน แต่ต้องบอกว่าคุณสามารถอ้างอิงได้แค่ช่วงต้นๆ กับ condition ที่ตัวละครมันยังไม่ได้เป็นลักษณะ full set มาก ตัว damage ของพาราคริมันมาจาก Max เอช พี เท่ากับว่าถ้าคุณลงค่า Vit เยอะๆ หรือว่าคุณหาเลือดได้ยิ่งเยอะเท่าไหร่ damage มันก็จะยิ่งแรง มันก็จะยิ่งพุ่งขึ้นมาเท่านั้น แต่ในช่วงต้นอย่างที่คุณเห็นแล้วว่าถ้าตัวละครคุณมันยังไม่ได้พร้อมอะไรมาก ยังไม่ได้ปลดอาวุธเงา ยังไม่ได้มีเลือดทะลักทลาย damage มันก็ห่างจากตัวไนท์คริกันอยู่ครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว ในของที่เหมือนกันแทบทั้งหมด ไม่ได้มีอะไรแตกต่าง ส่วนเงื่อนไขความแรงในตัวอาวุธเงาทำอาวุธเงาไปแล้วมันจะแรงขึ้นมากน้อยแค่ไหน ยังตอบไม่ได้ เพราะว่าผมยังไม่ได้ทดสอบอาวุธเงา สิ่งที่พอจะบอกคุณได้ คือตัวไนท์คริคุณมีความจำเป็นจะต้องทำอาวุธเงา ถ้าคุณจะเล่นถึงคลาสสี่นะ คุณมีความจำเป็นจะต้องทำอาวุธเงาจนถึงเลเวลหก เพราะว่า damage class สี่มันจะมาจากช่องนี้ แต่ถ้าคุณเล่นช่วงต้นๆ หรือว่าเล่นจนถึงคลาสสามมันจะมี skill ชื่อว่า Wind Cutter อยู่ในส่วน Contract อยู่ในช่องที่ สอง นี้ คุณก็ทำแค่เลเวลสี่ขึ้นมา มันก็สามารถใช้ได้แล้ว ส่วนตัวพาราคริแม้จะยังไม่ได้ทดสอบอะไรก็ตามที แต่ damage มันหลักๆ จะมาจาก skill ตัวนี้ Inspiration ในคลาสสาม คุณก็ต้องตีอาวุธเงาขึ้นมาเป็นเลเวลหก นั่นเท่ากับว่าโดยถัวเฉลี่ยแล้ว ทั้ง สอง ตัวละครพาราคริกับไนท์คริถ้าคุณอยากจะเล่นให้มันโอเค คุณก็อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องทำอาวุธเงาขึ้นมาให้ถึงเลเวลหกเป็นอย่างต่ำ ส่วนเรื่อง damage เรื่อง DPS ในช่วงต้นเกมคงอย่างที่เห็นอย่างที่ได้ข้อสรุป ใครที่อยากจะเล่นตัวพาราคริหรือว่าใครที่อยากจะเล่นตัวไนท์คริคุณก็ลองเลือกดูจากผลทดสอบนี้แล้วกัน แต่ต้องเรียนตามตรงว่าไม่ว่าจะพาราคริหรือไนท์คริตอนนี้เล่นไปคุณก็เหนื่อยทั้งคู่ ถ้าใครที่อยากจะเล่นสายคริผมแนะนำว่าคุณไปเล่นสไนคริเถอะ อันนี้ถือว่าบอกกล่าวกันตามตรงและทำคลิปมาให้เห็นแล้วน่าจะคลายข้อสงสัยได้ ไม่มากก็น้อย ฝากกดติดตามช่อง DevilReview กันด้วยนะครับ